เพื่อนๆคิดว่าสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันล้มเหลว ทั้งๆที่มีคนสำเร็จมากมาย ออกมาแชร์วิธีการ How to ทำอย่างไรให้สำเร็จ ให้รวยเร็ว ให้มีชีวิตมั่นคงและเกษียณเร็วคะ ครูตั๊กคิดว่าสาเหตุหลักใหญ่ๆเลยนะคะ ในปัจจุบันมันมีคอนเทนต์เนื้อหาที่ผู้คนออกมาแบ่งปัน มันมีมากจนเกินไปจนล้นโลกค่ะ แค่เราเอาเวลาไปเสพคอนเทนต์พวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok YouTube Facebook มันก็ดูดพลังงานของเราไปแทบจะทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนไปลงมือทำไปพัฒนาตนเอง ไปสร้างตัว อีกอย่างนะคะ การที่เราอยู่กับโซเชียลแล้วก็เสพข้อมูลที่มากเกินไปเนี่ย มันทำให้เรามีอาการเบิร์นเอาท์คือสมองเรามันเหนื่อย มันล้า จนกลายเป็นความเครียดสะสมเรื้อรังแบบที่เราไม่รู้ตัวอีกด้วยค่ะ ครูตั๊กเองก็เป็นนะคะ เกิดอาการเบิร์นเอาท์เหนื่อย เครียด แต่ครูตั๊กมีวิธีการที่ใช้แล้วมันเห็นผลสะท้อนออกมาในชีวิตจริง คือสามารถสร้างตัวตนได้จริง สร้างรายได้เสริมได้จริง ครูตั๊กทำวิธีการแบบนี้ค่ะ ใช้กฎ 80-20 คือเรียนรู้ 20%แล้วลงมือทำให้มากกว่า คือทำ 80% ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์จะเริ่มเกิดและสะท้อนออกมาสู่ชีวิตจริงของเรา ให้เราสามารถสร้างตัวตน สร้างรายได้เพิ่มได้จริง เห็นชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นจริงในชีวิตเรามากขึ้นค่ะในทุกๆวันเลยค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะเสพสื่อมากกว่าลงมือทำ สุดท้ายแล้วไม่ได้อะไรเลยค่ะ ได้แต่ความเครียดสะสมเรื้อรัง แล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลยในชีวิตจริงนั่นเองค่ะ